สวัสดีครับอยู่กับช่างอาซาพะเลาะอีกแล้วครับอ่าเรากลับมาอยู่ที่ฝั่งบางเลนนครปฐมครับ อันนี้ เป็นข้าว เบอร์ห้าครับหอมพวงเบอร์ห้าจัดมินเบอร์ห้านะครับผมก็ไม่แน่ใจครับ เทไปแล้วสองอุ้มครับแปดไร่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็น รถเกี่ยวข้าวของป๋าเล็กเองครับ ไอ้ป๋าออดก็เมาค้างแห้งเกี่ยวได้สามรอบ กลับไปแล้วครับป๋าเล็กเรามาเกี่ยวข้าวเองเลย ไม่ไหวครับแดดร้อนจัดครับ เลยป๋า นี่ป๋าเล็กครับ แดดร้อนจัดครับขานี้ข้าวดีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไทยเจริญการช่างแท้ๆครับ เครื่องฮีโน่ เอส โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเทอร์โบครับ อ่าปั๊มไดกินยี่สิบสองมอเตอร์ไดกินยี่สิบสองนอก ตัวเดินสิบเอสทีครับ อ่ามีแปลงเพลาไว้เป็นเพลาใหญ่บ้างครับ ป๋าเล็กต้องขับเองนะครับใจเย็นครับป๋าเล็กขับรถ ข้าวนี่ ไม่มีร่วงไม่มีหกเสียหายไม่มีออกปองครับ ไปเรื่อยๆครับ เทไปแล้วสองอุ้มครับนาแปดไร่ครับ นี่มองดูแล้วน่าจะได้สองอุ้มกว่าครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะได้ห้าอุ้มนะครับมองเห็นข้าวแล้วครับ เห็นข้าวโผล่อีกแล้วอะ ปานเจริญฝั่งโน้นก็ขึ้นไปเทข้าวแล้วครับ อันนั้นแปดไร่ร่วมไป อุ้มที่ห้าแล้วครับยังเหลืออีกได้สักอีกน่าจะได้อีกสักอุ้มครับเกินนาไปเยอะอันนั้นแปดไร่สองงานครับ อันนี้แปดไร่ ตันๆครับแปดไร่ทุ่นๆครับ นี่มองเห็นข้าวอีกแล้วครับ โอ้ข้าวเขาดีจริงครับทางนี้ ถ้าเทียบกับทางอีสานบ้านเราเนี่ยโอ้โหทางนี้ ถือว่าดีจริงครับ แต่ก็ลงทุนสูงครับ ทั้งปุ๋ยทั้งยานะครับ ลงทุนสูงครับ ไม่ดีจริงก็ย่ำทิ้งหวานใหม่ครับอยู่นี่ ข้าวไม่ดีนี่ มีข้าวดีดข้าวเด้งเยอะนี่ย่ำทิ้ง หวานใหม่เลยครับ ข้าวเบอร์ห้าครับ อยู่ในตระกูล หอมพวงครับ มีเบอร์ห้าเบอร์ยี่สิบครับ ป๋าเล็กขับเองครับ โอ้โหไม้ตีหนูใหญ่จังเลยครับ เก็บทุกรวงครับป๋าเล็ก ฝุ่นนี่เยอะมากครับ วันนี้แดดร้อนจริงครับ นะครับข้าวจะได้เต็มอุ้มอีกแล้วครับ นี่ครับดูรวงข้าวครับ เป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้ครับเบอร์ห้าครับ แต่เขาว่าเบอร์ยี่สิบนี่ จะดีกว่านี้นะครับอันนี้แน่นปึ๊กเหมือนกันครับในข้าวนี่ ข้าวนี่แน่นปึ๊กเหมือนกันครับ ลองดูครับ ผมก็เพิ่งลองปีแรกใส่แปดห้าไปดูนะครับ เดี๋ยวจะลองปีหน้าเดี๋ยวจะลองเบอร์ยี่สิบดูนะครับ แต่เขาว่าเม็ดมันเล็กมันขายยากไม่รู้จะยังไงนะครับ ต้องดูก่อนครับ ข้าวเต็มอุ้มอีกแล้วครับ มองเห็นข้าวแล้วครับเดี๋ยวก็จะขึ้นไปเกี่ยวข้าว ใส่ป๋าเล็กหน่อยครับ ข้าวนี่เป็นพวงเป็นพวงเลยครับ ไปด้วย นะอีกรอบ นี่ครับ ข้าวเต็มอุ้มอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ